สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดี
น้องซาส
ะ
ค่ะ
วัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องสาเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องสานี่สิเป็นไปเป็นมาจังไดก็ให้น้องฟ้าน้องสาเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะน้องสาฝันว่าจังไดคะ
อั่น ฝัน ฝันว่า อั่น รถอยู่เรือนนะค่ะ รถอยู่เรือนนั่น จักไปไสในความฝันนั่น แต่ว่าอั่นได้แก่ของเต็มหลังรถ รถปิกอัปคัน คันห้างคันเขียว
ค่ะ
คันเขียวที่เคยฝันนั่นล่ะ เคยฝันว่า อั่น ลูกขับรถไป อั่น ขับรถตกน้ำแล้ว อั่น ออกอายุเพิ่นนั่นล่ะ ก็ขี่คันนั้นล่ะในความฝันนั่น
ค่ะ
ก็คันเก่ามาฝันอีก อั่น คันเคยฝันมันออกอะนะ
ค่ะ
ฝันว่าขนของเต็มว่าสิเอา อั่น ไปตลาดไปหยังของก็จักมาแต่ไสมาเต็มหลังรถเลย
อืม
อั่น พอขึ้นหลังรถแล้วคนบ่ทันได้ขึ้นอยู่ รถมันไหลลงไปเอง
อืมรถปิกกระบะมันไหลไปเอง
แม่นค่ะ รถกระบะนั่นไหลถอยหลัง ไหลถอยหลังคือจั่งแม่นเนินหัก หักบ่เนินหักไหล ไหลหะหะหะไปตำเรือนเลย
อ
ตำเรือนืนั่นเรือนร้านค้าเอื้อยนะ
ม
เอื้อยเพิ่นเปิดร้านค้าขายของ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ อั่น รถปิกอัปนั่น รถปิกอัปคันของพ่อนั่น อั่น เลขท้ายมันนั่นเจ็ดหกสองศูนย์
อื
อืม
เจ็ด
ม
เจ็ดหกสองศูนย์
เจ็ด แม่นเจ็ดหกสองศูนย์
ค่ะ
กันพอดีเลข พ.ศ. เดะเนาะ
แม่น
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่
ค่ะ
บัดนี้ไหลถอยหลังคือมันสิเป็นหกหกนำหนิ ก็บ่แน่
ก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ
หกหกหกเจ็ด คิดว่าเพราะว่ามันไหลถอยหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิลดมาอีกแต้มหนึ่งหั้นนะบัดนี้
อืม
ค่ะ
ไหลตำเรือนนี่ บ้านเลขที่เพิ่นนั่นสองสามสาม ร้านค้าขายของเพิ่นนะ
อื
อืม
ม
เจ้าของสิไปตลาด
สองสามสามเนาะ
แม่น
ค่ะ
สองสามสาม
มุนบ่เข้าของมุนบ่มันไหลไหลส้น
มัน
ในความฝัน
คือจั่งมันหลีกออกนี่แหม แบบว่าขี่แบบมัน มันบ่ได้ชนแรงมันก็ค่อยค่อยออกจั่งซี้แหม มันบ่ได้ชนแบบเติ้งสะเลยบ่แม่น
ของค่อยๆหลีกออก
อืม แนวแนวมันไหลเนาะแม่นคนขับเนาะมันไหล
แม่น มันไหลบัดพอ พอมันไหลแล้วมัน มัน มัน มันดันไปจั่งซี้มันก็เลยแหวกออกหั้นน
โอ
อืม้
ะ
ค่ะ
ของก็เลยแหวก
บ่ของแหวกออก
แม่น
ออก อื
ว่าถึงว่า
ม
บ่บ่บ่ว่าได้เหยียบเข้าของเสียหาย
สิเสียหาย
บ่
อืมค่ะ
อืม
แหวกออกข้างเบิดทั้งสองข้าง
แม่น
ค่ะ อืม
บาดนี้ในความฝันน้องสานั่นว่าเคย เคยฝันว่ารถคันนี้ ลูกชายขี่รถคันนี้แล้วมันออกเลขอายุเพิ่นแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ
ก็ก็รถคันนี้ล่ะพาไป
้ โอ
ว่าตก้น้ำนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ออก
ว่า
รถตกน้ำ
เหตุอายุ
อืมออกเลขอายุของลูกชาย
ใช่คุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็มาฝันอีก
ค่ะ
อืม
มานี้รอบนี้ที่ว่าแก้ของมาแม่นน้องสาไปขับมาบ่ไปซื้อของมาบ่หรือจั่งใด
ก็ ขนของน่ะมันอยู่เทิงรถเต็มแล้วในความฝันนั่น
อืม
ฝันนั่นเห็นของเต็มรถแล้ว คือจั่งว่าสิไปตลาดออกตลาดจั่งซี้นะ ขายของตลาดจั่งซี้นะ
ค่ะ
หากบ่ทันได้ขึ้นรถอยู่ รถมันไหลไปตำเรือนก่อน
ได้ฮ้องหยังได้ฮ้องนำก้นบ่รถไหลน่ะ
อั่น แบบว่าคือคือมันร้องบ่ออกจั่งซี้นะมันต้อง
ตกใจ
อืม
แม่นฮ้วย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 จั่งซี้ วายก็บ่แม่นจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮ้องก็ฮ้องบ่ออกเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าฝันงวดนี้บ่มีคนขับเนาะ
บ่มีคนขับ
บ่มีไผขับแต่ว่าของ
ถอยไปเอง
ของมันเต็มรถเนาะ
อืมของเต็มรถ
แต่ว่าก็บ่มีไผขับ
เพราะว่าเพิ่นสิออกตลาดเนาะของก็เลยเต็มรถเพิ่นขนของขึ้น
รถนั่นมาถอยก่อนเนาะ
รถมาไหล
ค่ะ
ค่ะ
ถอยหลังเองเลยก็แปลกเนาะน้องสาเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่ามันก็อาจจะมาเลขทะเบียนรถก็เป็นไปได้หรืออาจจะมาเลขที่บ้านก็เป็นไปได้อีกเนาะ
แม่นค่ะ แม่น จ้า
ก็คาดเดาบ่ได้เนาะน้อง
ค่ะ
จ้า
สาเพราะว่าคันว่ามีคนขับจั่งซี้ก็ยังสิพอเอาอายุคนขับแม่นบ่เพราะว่ารอบก่อนน้องสานั่นฝันว่าลูกแม่นบ่ลูกลูกชายนั่งเทิงรถมันก็ออกอายุลูกเนาะ
จ้า ออกอายุลูกบัดนี้
อืม
อั่น งวดว่างหั้นนี่ก็ฝันว่ายายตาย
โอ้ค่ะ
ฝันว่ายายตาย
คือคืองวดผ่านมาเนาะตัวเลขของน้องสาฝันว่ายายตายก็อายุก็เข้าเต็มๆเนาะน้องสาเนาะ
แม่น
ค่ะก็มารอบนี้จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะน้องสาเนาะน้องสานี่อายุเท่าใดเนาะค่ะ
อายุยี่สิบเจ็ด
อืมน้องสาอายุยี่สิบเจ็ดปีเนาะค่ะเนาะส่วนบ้านเลขที่ของพี่สาวนี่ก็อย่าลืมเนาะน้องสาเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่ามันชนเรือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ชนบ้าน
ก็ก็บ่บ่เคยฝันเกี่ยวแก่กับซนบ้านซนเรือนจั่งซี้เนาะ
บ่
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่ค่ะ บ่เคยฝัน
ก็บ่แน่ฝันแบบนี้ก็อาจจะได้โชคช่วงปีใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่าบางคนส่วนมากคันฝันเกี่ยวแก่กับเลขทะเบียนรถนี่ก็อาจสิได้รับโชคปีใหม่ก็เป็นไปได้เดะ
ค่ะค่ะ
อยู่ดีๆก็สิถอยได้จั่งใดเนาะแนวรถบ่มีคนขับเนาะจอดไว้ซื่อๆเนาะน้องสา
แม่นค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาโชคหมานใส่ปีใหม่นำกันเนาะน้องสาเนาะสิต้อนรับพศใหม่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า ค่ะ
ค่ะก็ อันสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องสาหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องสาเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหกสองศูนย์ ค่ะ เป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ สองสามสาม นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม น้องสานี่เพิ่นฝันว่า รถกระบะค่ะถอยหลังชน เรือนพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชนถอยหลังชนรถนั่นก็บ่มีคนขับค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีๆก็ถอยหลังไปเลยค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานๆกับตัวเลขของน้องสาเนาะค่ะเนาะประจำงวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาด ตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส แอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีใส่ปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ